ดีนะ เออ ไม่มีใครจับแน่นอนนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วนี่มีจับอยู่แต่ปีนี้ไม่มีนะครับ เพราะแอดก็ไม่ไม่เอาอยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้นะครับเฉยๆอยู่ที่ตลาดยังมีเยอะเลยนะครับ ตลาดนี้ใน อ่าเห็นมีเยอะเลยนะครับ เอฟ ซี อ่าในตลาดนะครับ เห็นก็มาขายเต็มเลยในอ่าที่ท้องตลาดเนาะ แต่ก็ไม่กินอยู่ดีแหละนะครับมาลงมาแรงของที่แปลกๆนะไม่เคยกินเลย <laughs> เออนะ เนี่ยร้องระงมเพลงแฟ่เลยเนี่ย ตอนนี้นะครับ คุณระดานะครับ สวัสดีครับผม เออสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยที่เข้ามานะครับผม อ่าก็ ไปกันใหญ่แล้วนะครับ เอฟ ซี นะ เออไม่รู้จะไหวกันหรือเปล่านะ <coughs> ร้องกันไปร้องมาพาดพิงกันไปพาดพิงกันมานะครับ งานนี้ ใครจะไปใครจะอยู่ เออ นะครับ ใครจะไปใครจะอยู่นะงานนี้นะครับ ก็ว่ากันไป ตอนนี้ รู้สึกว่า จกนาจะเป็นที่จอดรถทัวร์นะบอกตรงนะครับจกนาจะเป็นที่จอดรถทัวร์ ใครก็มุ่งมาแต่ที่นี่ที่เดียวนะครับเออมุ่งมาแต่ที่นี่ที่เดียว จะมาไม่ใช่อะไรนะครับ เออ จะมาเล่นงานนะครับ คือ ได้ทีอ่ะได้ท่าได้ทีก็ขี่แพะไล่นะครับ แล้วก็มาถล่มกันทีเดียวนะครับ เอฟ ซี นะ <coughs> เออตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครมั่วไปหมดแล้วนะครับ <laughs> อืม นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครมั่วไปหมดแล้วนะครับเออเห็นไหม โอ้โหนะครับ คุณวินิตนะครับ สวัสดีครับผม คุณมองมินนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี เนาะ <coughs> กดไลค์ให้แอดด้วยนะครับ อ่า ก็ว่ากันไปนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ ฟ้องร้องกันไปนะครับ อ่า ทาง ผู้รู้กฎหมายก็จะไปดูเรื่องเอก ลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ลิขสิทธิ์เรื่อง อ่า เรื่องการขายของนะครับ ตอนนี้ก็ ว่ากันไปนะครับ เรื่องนั้นนะครับ อ่า ก็เห็น ใส่แคปชั่นกันน่าดูนะครับ เออไม่ยอมนะครับเออ หลังจากที่โดนเล่นงานนะครับ โดนเล่นงานด่ากันมาแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นการอ่าร้องเรียนกัน <coughs> ต่างคนต่างร้องเรียนนั่นแหละนะครับ คราวนี้ว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน อ่า ก็ต้องมาดูว่าใครจะเจ๋งกว่า ใครจะเหนือกว่า ว่าง่ายๆ เอ่อ อีกคนก็ร้องเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เออ นะ อีกคนหนึ่งก็ร้องเรื่องมารยาทนะครับ โอ้โห เอาแล้วนะครับ คราวนี้ ไปกันใหญ่นะครับ เอฟ ซี ว่ากันเต็มที่ไปเลยนะครับ มันมันมีเงาหน่อย เอฟ ซี นะ เงามันเกิดนะครับ เงามันบัง อ่ะ โอเคนะครับผม คงไม่บังแล้วเนาะ บัง บังมือเงามือนะครับ นี่แหละ เอฟ ซี ก็ดูเอานะครับ ว่าอะไรจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ได้ลุ้นกันต่อไป โอ้โห แม่นอกไส้ก็ อ่า ตอนนี้ก็น่าจะเป็นสะเด็ดน้ำแล้วเนาะ เรื่องเกี่ยวกับหมายจับนะครับ แม่นอกไส้ เออ สะเด็ดน้ำแล้ว เออ ตอนแรกก็บอก โอ้ย ไม่มีหรอกเข้ามานะ ไม่รู้ว่าใครหน้าแตกกันแน่ละงานนี้นะครับ เออ ไม่มีหรอก เขาไปตรวจดูแล้วนะครับ ไม่มีในสารบบเลยเขาว่างั้น โอ้โห เป็นไง <laughs> ไม่มีเลยในสารบบนี้เขาว่างั้น เออ เอาออกมาเลย จะได้รู้กัน เอาออกมา พอเขาเอาออกมา ไม่พอใจเจ้าหน้าที่อีกนะ เห็นไหม ทำไมถึงไม่พอใจ ไม่รู้เอาออกมาได้ยังไง ทำไมผ่านตรงนี้มาได้ คนอื่นทำไมเอาออกมาได้ แน่ เออ ไปบ่นเจ้าหน้าที่อีก ไม่พอใจอีก น่าจะให้เกียรติกันบ้าง นู่นนี่นั่น เอ้า เออ นะ ยังต้องมีเกียรติอยู่เหรอคุณน่ะ ยังมีเกียรติอยู่เหรอ <laughs> เออ นะ คุณยังเหลือเกียรติให้มีอยู่เหรอ ยังให้ต้องให้เกียรติกันไว้เหรอ หรือยังไง มันไม่เหลือแล้วเกียรติน่ะ นะ เออ นะ คุณนฤดีตกลงไม่รู้อะไรเป็นอะไรไปหมด ใช่ครับผมนะครับ เพิ่ง เพิ่งมา ฝนมันตกไงเนี่ย ฝนตกเนี่ย โอ้โห แฉะไปหมดเลยเนี่ย อ่า เพิ่งฝนมันหยุดไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย เอฟ ซี นะ ตอนนี้ก็อึ่งอ่างร้องกันระงมเซ็งแซ่เลย บางดูหัวข้อแล้วก็ปวดหัวเหรอ คุณหมองบิน นั่นน่ะสินะครับ เออ ก็เห็นแต่ละคนก็ฟาดกันนะครับ เออ ไม่รู้อะไรอีลุงตุงนางละงานนี้นะครับ ฟาดกันไปฟาดมา ฟาดอีกคนหนึ่งฟาดอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งมาแทงข้างหลังนะครับ โอ้โห เป็นไง เออ ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนนะครับ เออ ตกเยอะที่ฝนอึ่งออกอะ ตกเยอะหรือเปล่าล่ะ อึ่งออกอะ เออ อึ่งออกเลยอะ ก็ถือว่าเยอะนะ ถ้าอึ่งออกอะ อ๋อ นี่แหละนะครับ เพราะอะไรล่ะก็เพราะว่า ก็คือ เขาทนไม่ไหวนะครับ เอ่อทนไม่ไหวก็คือหลังจากที่ด่ากันไปด่ากันมานะครับใส่สาดกระสุนใส่กัน อ่าอ่า เป็นวันเอ่อหลังจากพอสาดกระสุนใส่แล้วคราวนี้ก็ไม่ไม่ไม่พูดแล้วคราวนี้ก็จะเข้า การร้องเรียนเอ่อต่างคนต่างได้คอนเทนต์ของตัวเองแล้วเอ่อได้การร้องเรียนของแต่ละหัวข้อแล้ว อ่าคราวนี้ก็จะเล่นเรื่องนี้อันนี้ก็จะเล่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ว่ากันไปแล้วนะครับ เอ่อต่างคนต่างมีทีเด็ด แต่คราวนี้ว่าใครจะเด็ดกว่ากันแค่นั้นเอง เออเด็ดกว่ากัน ใครจะฉมังกว่าเออ เขาบอกว่าเขาจะเอาไม่ปล่อยนู่นนี่นั่นนะ ก็ว่ากันไปแหละใครจะปล่อยหรือไม่ปล่อยนะก็ดูจากผลงานดีกว่า ใครจะมีผลงานที่ดีที่สุดก็ดูกันที่ผลงานนะครับ เอฟ ซี เออ กินข้าวยังยังเลยนะครับเดี๋ยวลงไลฟ์นี่แหละกินข้าวนะอีกสักแป๊บนึงนะครับ เพราะว่า อ่าเดี๋ยวดึกๆนะครับ ดึกๆก็จะขึ้นไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็จะมารายงานช่วงหัวค่ำก่อนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันเป็นแบบไหนจังไหนนะครับ เอฟ ซี นะครับตอนนี้ จกนาก็จะเป็นอ่ารถทัวร์รถทัวร์ลงนะครับ อ่าทุกคนก็เล่นจกนานะครับ เล่นเรื่องการพูด อ่าที่ศาลนะครับ พูดที่มุกดาหาร อ่า การพูดที่มุกดาหารนะครับเพราะว่า เขาก็บอกว่าไม่ให้พูด แต่เขาก็บรรยายมาประมาณนึงแหละนะครับ เราก็พูดอะแหละนะครับ เอฟ ซี ก็พูดคร่าวๆเฉยๆแต่ก็ไม่ได้ลงลึกเพราะเราไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะครับแล้วก็พูดว่าเออมันปาประมาณนี้ประมาณนี้เพราะอะไร เพราะว่าทางใหม่เขาก็ลงไง เออทางใหม่เขาก็ลง ลงรายละเอียดลงอะไรต่างๆก็พูดตามนั้นเออประมาณนั้นนะนิดๆหน่อยๆก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะเราก็ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไร แถวนี้อึ่งเต็มเลยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็น มันเป็นอะไรล่ะมันเป็นห้วยไง ตรงนี้มันเป็นห้วยนะพอน้ำมันขังในห้วยนะอึ่งก็ออกอึ่งออกเต็มเลยเนี่ยตอนนี้ เออแต่แอดคงไม่มันออกแต่วันก่อนนู้นแล้ววันที่ฝนตกแล้ว เออออกแต่วันนู้นแล้วแต่คราวนี้พอมาเจอตรงนี้ อ่าฝนตกอีกมันก็ออกอีกมันจะออกไม่เต็มที่ไง แต่ถามว่าอึ่งตลาดเยอะไหมเยอะอึ่งที่ตลาดเยอะมาก เออแอดก็เห็นกระด้งกระเด้งเต็มไปหมดอ่ะ สงสารหนุ่มนาเหรอ <laughs> เออฮะมีแต่คนลุมใช่ไหม ก็เวลาเขาพูดน่ะ เขาไม่บรรยะบรรยังในการพูดไง เออมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับเขาไม่บรรยะบรรยังในการพูดก็ว่ากันไป เออ ขอให้เลือกใครจะเอากัน ไหมตีกันเอาตามสะดวกเหรอ <laughs> คุณใจนรงค์ เออ ก็เอาตามสบายแหละนะครับ เราก็เป็นผู้ดูอย่างเดียว เอฟ ซี นะ เออ เราก็เป็นผู้ดูไม่มีอะไรนะครับ เป็นผู้ดูอย่างเดียว เออ ตีกันยังไงแบบไหนนะครับ คือพลาดไม่ได้เลย เอาพูดง่ายๆพลาดพวกแทงข้างหลังเลยล่ะนะ แล้วคราวนี้ว่าใครจะมาแผนเหนือกว่ากันแค่นั้นเอง เอฟ ซี ใครจะมาแผนเหนือกว่ากัน คือต่างคนต่างได้ได้คนละดอกแล้ว อ่าได้ได้งานเอาไปทำแล้วคนละเรื่องคนละราวได้งานเอาไปทำแล้ว ต่อไปก็ขึ้นอยู่ว่าใครจะฉมังกว่ากันแค่นั้นเอง ก็ดูกันต่อไป แต่จกนานี่ก็จะลูกผีลูกคนอยู่ตอนนี้นะครับ เออ ใช่ครับผมคุณนรดีเขาเสียเขาเพราะปากนั่นแหละ <coughs> เออเขาพูด เขาก็พูดเหมือนกับ เหมือนกับพูดกับ เครือญาติอ่ะ เหมือนกับพูดเครือญาติอ่ะ แต่บางทีเครือญาติเขาก็ไม่ไม่ว่าอะไร เออไม่ว่าอะไรก็คือบางบางเรื่องก็ปล่อยผ่านไง แต่คนอื่นเขาไม่ปล่อยผ่านเนี่ยนะครับเขาไม่ปล่อยผ่านเนี่ย เขาก็สวนหมัดเลยเนี่ยอ่าแต่ญาตินี่เขาปล่อยผ่าน อันถ้าไม่หนักหนาหนักหนาสาหัสจริงๆเขาก็ไม่เอา เออ ตอนนี้มีแต่เสมอกับแพ้ <laughs> แล้ววันที่ยี่สิบห้าเนี่ย เอฟ ซี เอ้ยนะครับบอกตรงว่า น่าสนใจในเรื่องนี้ เออ นะ นี่แหละนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวก็รู้นะครับ เดี๋ยวก็รู้ อ่า ตอนนี้ก็ดู ดูอ่า แต่แม่นอกไส้ก็เล่นงานจกนานู่นนี่นั่น ว่าโอ้ยมึงแพ้แล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ดูถูกเหยียดหยามไป ดูถูกจกนาไป อ่าดูถูกว่าเหยียดหยามว่าเออมึงแพ้มึง มึงเล่นเรื่องไหนมึงก็แพ้ทุกเรื่องอ่ะแพ้เรื่องนู้นเรื่องนี้ เออแต่ตัวเองอ่ะ ตัวเองก็โดนไง <laughs> เออตัวเองก็โดนหนักก็ด้วยไม่ใช่อะไรโดนหนักด้วย เออหนีหมายเอาพูดมองตรงนะครับหนีหมายไง เออปัญหาใหญ่ของเขาเนี่ยคือหนีหมาย เรียกหนึ่งเรียกสองไม่มาเขาก็ออกหมายจับ จับเพื่ออะไรเพื่อมาให้รับทราบข้อกล่าวหา อ่า รับทราบข้อกล่าวหาไง ถ้าคุณไม่มาเขาเจอเนี่ยเขาก็จับ เออ จับแล้วคราวนี้ลำบากแล้ว บอกตรงว่าลำบากแล้ว เขาเจอเนี่ยก็จับเข้าคุกก่อน แล้วก็มาต่อสู้กันต่อไป เอ่อ ถ้าไม่ผิดหรืออะไร คุณจริงๆเนี่ยเรื่องหมิ่นประมาทเนี่ย จริงๆก็มันมันไม่ถึงติดคุกใช่ไหมถ้ามานะ ถ้ามา แต่ถ้าหนีเนี่ยคุณก็ยอมรับตัวเองว่าคุณผิด เออ ตอนนี้ทำเป็นไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่ชี้เลยว่าเอ้ย กูผิดได้ยังไงว่ากูผิดอะไรกูยังงงอยู่ <laughs> เออ มันด่าเขาจะลืมตัว เล่นงานเขาจะลืมตัวว่าอีมันผิดตรงไหน แต่แต่พอเขารู้ว่า เอ้า โคคนเราถ้าไม่ผิดนะ เขาก็ออกไม่ได้หรอก ออกหมายไม่ได้หรอก เออ ใช่ไหม ออกหมายจับไม่ได้ ถ้าถ้ารู้ว่ามันไม่ผิด แต่นี่รู้ว่ามันผิดไง เออ รู้ว่ามันผิดไง เขาก็ออกหมายสิ จะเหลือไหมนะ เอฟ ซี ดูสินะครับ จะจะแก้ยังไงถามหน่อยนะครับ ตอนนี้นะ อ่า คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้นะ ลูกลูกก็พอลูกนะแม่ก็พอแม่นะ <laughs> เออนะ แย่แหละ เอาพูดง่ายๆมาก็ไม่ได้ มาก็โดนรวบ โอ้โห เป็นไง เออ ตอนนี้นะเถียงจังเลยละ เออ เถียงว่าโอ้ยมันไม่มีหรอก ถ้ามีก็เอามาโชว์กันเลย นะ พอเข้ามาโชว์ก็ไปเล่นงานเจ้าหน้าที่อีกว่า เอาออกมาได้ยังไง เออ ไม่ให้เกียรติกันบ้างเลยนะ <laughs> เออ ไม่ดูกันบ้างเลยน่าจะให้เกียรติกันบ้างนะครับ ให้คนอื่นเอาออกมาได้ไง ทั้งๆไม่ใช่เรื่อง อ่า ของตัวเองนะครับ เออ เอามันก็ทีมันดิ มันยังไปเจาะลึกเลย เรื่องหลัก มันต้องไปเจาะเรื่องนู้นเรื่องนี้นะ มันเจาะทุกเรื่องอะ แต่ แต่มันก็เจาะไม่ลึกมาก แต่มันก็พูดไง